ของพวกเรานะ It's a beautiful world ถือว่าเป็นโลกที่สวยงามนะคะอ่ะโอเคอ่ะ warmly welcome on Thursday the 8th December 2011. Good. Okay. Warmly welcome to the Secrets in English class of วังไกลกังวล School. ยินดีต้อนรับด้วยความอบอุ่นต้อนรับเพื่อนๆนักเรียนทุกคนนะคะนะเข้าสู่ ห้องเรียนภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ In English class ในห้องเรียนภาษาอังกฤษกูด้วย วันนี้พบกัน We study English on Thursday the 8th of the 8th หรือ the 8th of December the 8th of December ก็คือวันที่ 8 ของเดือนธันวาคมแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Thursday โอเค วันนี้เรามาฝึกทำอะไรเพื่อไม่เสียเวลานะ วันนี้ let's write the personal poem. Let's write personal poem. วันนี้คุณครูให้นักเรียนเตรียมเลย Yesterday in the other classroom นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะคะ You may be write in the notebook อาจจะเขียนในสมุดได้เลยนะคะ เวลาจัดหน้ากระดาษให้ถูกต้อง เอ๊ poem ก็คืออาจจะเป็นคำคล้องจองของนักเรียน หรือบทกลอนง่ายๆ เกี่ยวกับอะไรลูก personal ส่วนบุคคล เกี่ยวกับตัวนักเรียนเอง วันนี้ yourself ตัวนักเรียนเอง เอ๊เราเป็นคนยังไง เราเป็นคนขี้หงุดหงิด เราเป็นคนซุกซน ใครบอกเราเป็นคนน่ารักหรอก เราเป็นคนมีเมตตากรุณา เราเป็นคนเป็นมิตร เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนขี้อาย เป็นคนสวย เป็นคนหล่อ เป็นคนเท่อะนักเรียนเป็นคนอย่างไร วันนี้ Describe yourself เรามาอภิปรายตัวนักเรียนเอง เอ๊ะ เราชอบอะไรนะอ๋อเราชอบความบันเทิงในด้านดูภาพยนตร์ ชอบคลั่งไคล้เราคลั่งไคล้อะไรลูก บางคนคลั่งไคล้ดารา บางคนชอบค้านักร้องเกาหลี บางคนคลั่งไคล้หนังสือการ์ตูน บางคนคลั่งไคล้ในเรื่องกีฬา เรื่องดนตรี แล้วแต่ที่เรียนคลั่งไคล้ บางคนคลั่งไคล้โอ้โห ชอบดอกไม้สวยๆงามมาก การปลูกดอกไม้มากมาย วันนี้ about yourself เกี่ยวกับตัวนักเรียนเองอ่ะ ก่อนอื่น คุณครูอภิปรายตั้งแต่บรรทัดที่ 1 ก่อน นะคะบรรทัดที่1ครูให้ทำอะไรเอางี้มาดูตัวอย่างก่อนดีกว่านะคะคุณครูเขียนตัวอย่างให้นักเรียนดูเต็มไว้วิธีการจัดหน้ารูปแบบยังไงอ่ะวันนี้ขอให้นักเรียนดูใน My Document หน่อยนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการจัดเอาแค่ดูตัวทางจัดก่อนนะคะวิธีการจัดนะตั้งแต่บรรทัดที่1 the line เห็นบรรทัดที่1นะคะจน the last line บรรทัดสุดท้ายเป็นชื่อนักเรียนแล้วนะคะวิธีการจัดคุณครูเห็นไหมคะพยายามให้อยู่กึ่งกลางของหน้ากระดาษ เห็นไหมถ้าอย่างเช่นบรรทัดนี้ Cook find enjoyment in shopping and listening music อยู่บรรทัดเดียวกันแต่เนื่องจากเนื้อกระดาษมีน้อยทำอย่างไรถึงจะให้สวยงามได้เราก็จัดให้มันอยู่กึ่งกลางกันแต่บางคนบอกเขียนตัวเล็กสามารถอยู่บรรทัดเดียวกันได้ได้ไหมลูกได้คุณครูมีทั้งหมดกี่บรรทัดอ่ะมาดู the first line บรรทัดที่1 the second line บรรทัดที่2 the third line บรรทัดที่3 the fourth line บรรทัดที่4 and the fifth line บรรทัดที่5นี้ มี2คุณครูไม่พอ the sixth line seven line eight line ไม่พอดูนะคะ eight line and the ninth line ไม่พอแล้วก็ the tenth line ครูก็ไม่พอและสุดท้าย บรรทัดที่11ก็คือ the last line บรรทัดที่11คือ last name นามสกุลของนักเรียน พอจะเข้าใจไหมคะ and decorate your paper แล้วก็ตกแต่งของนักเรียนให้เกิดความสวยงามขึ้น พอจะเข้าใจไหมคะ โอเค yes อย่าลืมบรรทัดแรกอย่างไรอ่ะทีนี้เรามาดูตั้งแต่บรรทัดแรกทำอะไรกันบ้าง อ่ะมาดูบรรทัดแรก บรรทัดที่1ให้ทำอะไรลูก บรรทัดที่1ให้ทำอะไรคะ เขียนชื่อ your first name บรรทัดที่1ให้นักเรียนเขียนชื่อ แล้วนะคะเขียนถูกไหมเอ่ยชื่อนักเรียนชื่ออะไร บรรทัดที่1เช่นนักเรียนชื่ออะไรนักเรียนก็เขียนชื่อนักเรียนไปบรรทัดที่1เขียนชื่อไป your first name นะคะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้มาดูบรรทัดที่2ให้ทำอะไร Three adjectives that describe you ให้เขียนคำ adjective กี่คำลูก กี่คำลูก3คำ that describe you ที่อภิปรายตัวนักเรียนเองเอ๊ะเราจะบอกว่าเราเป็นคนขี้อายเราเขียนภาษาอังกฤษว่าอย่างไรดีนะ อ่ะวันนี้ไม่ต้องกลัวคุณครูมีให้วันที่หนึ่งนักเรียนรู้อย่างว่าต้องเขียนอะไรเขียนตรงกลางหน้ากระดาษของนักเรียนก่อนดูตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้มาบรรทัดที่2เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างว่านักเรียนจะเขียนอะไรดี เรามาดูซิสิ่งไหนที่ตรงกับตัวนักเรียนนักเรียนก็เขียนใส่กระดาษไว้ โอเค อ่ะเขียนบรรทัดหนึ่งแล้วนะ มาดูบรรทัดที่2 พอดูตัวอย่างได้ไหมลูกจำได้ไหม สมมุติว่าถ้าที่หนึ่งเป็นอะไรลูกแซนดี้นักเรียนก็เขียนแซนดี้ไป สมมุติคนนี้เป็นแซนดี้นะก็เขียนแซนดี้ นะคะ เขียนแซนดี้นั่นเองนะคะเห็นไหมคะท่าที่หนึ่ง ง่ายๆเห็นไหมคะนักเรียนชื่ออะไรบางคนบอกภาคภูมิจะเขียนเป็นลูกหินได้ไหมคะรู้ได้บางคนอาจจะ your nickname your first name ชื่อจริงก็ได้ชื่อเล่นก็ได้อนุญาต นะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดู the second line ดูบรรทัดที่สองเราจะใช้คำศัพท์อะไรได้บ้างอ่ะมาดูตัวอย่าง Look at the slide มาดูสไลด์บรรทัดที่สองนะคะ นักเรียนต้องใช้คำศัพท์กี่คำลูก 3 คำเท่านั้น เพราะนั้น choose the words ให้เลือกเท่านั้นอ่ะมาดูคำแรก นักเรียนตรงกับตัวนักเรียนไหม friendly friendly นี่ความหมายคือ เป็นมิตร เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เอ๊ะใช่กับตัวนักเรียนเปล่า ใช่หรือไม่ใช่ เอาเลือกไว้ก่อนในสมุดไว้ก่อน เลือกใส่สมุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่สมุดของนักเรียนไว้ ถ้าไม่ใช่ มีอันไหนดีตรงมากที่สุดก็เอาตรงนั้น อ่ะ friendly นะคะ ต่อไป funny เอ๊ะ funny เป็นยังไงนะ ใส่สมุดไว้ก่อน ตลกขบขัน เป็นคนที่ตลกขบขันขี้เล่นคำว่า funny หัวเราะทั้งวันเลย สนุกกับเพื่อนทั้งวัน funny ต่อไป enjoyable แหมชอบเพลิดเพลิน ร่าเริง เป็นคนร่าเริงเพลิดเพลิน นะ enjoy เดินไปเดินไปคนเดียวก็ได้ ก็ยิ้มคนเดียว เดินดูต้นไม้ดอกไม้ enjoyable ครูนี่ enjoyable นะ คุณครูก็ถือว่าครูมีความเพลิดเพลินกับตัวเอง ไม่เคยไม่ชอบบึ้ง ชอบยิ้มอย่างเดียวนะ enjoyable ได้แล้วใช่ไหมตรงกับตัวนักเรียนไหมเอ่ยอ้าวต่อไปมีอะไรอีก Amazing นะคะ amazing amazing หมายถึงอะไรลูกนะ เป็นคนไง amazing นะ เหมือนกัน amazing หมายถึงอะไรลูกอ่ะเป็นคนขบขันนะ amazing หมายถึงคนขบขัน ขบขันนี่ความหมายคืออะไรขบขัน หัวเราะเพื่อนพูดอะไรหน่อยตลกขบขัน หัวเราะเลย โจ๊กก็เป็นคนโจ๊กกันนะคะตลกขบขัน นะตรงกับนักเรียนไหม amazing หรือ adorable adorable เป็นคนน่ารัก เออนักเรียนน่ารักไหมล่ะ เออถ้านักเรียนไม่น่ารักก็ไม่ต้องเลือกไป Adorable มาดูนะคะ มี friendly funny enjoyable amazing adorable adorable นี้เป็นคนน่ารัก เขียนไว้ดูก็ได้นะลูก ตรงกับนักเรียนหรือเปล่า อ่ะ ต่อไปคนอย่างไรอีก Cute สั้นๆ น่ารักฉลาดเก๋ ใช้คำนี้ได้หมด cute เห็นไหมคุณครูภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากเลยลูกคำมันจะความหมายใกล้เคียงกันนักเรียนอาจจะเลือกคำไหนที่เอ๊ะจัดหน้ากระดาษได้สวย cute โอ้ you are so cute คุณนี่น่ารักมากเลย คุณเก๋มากเลย คุณเท่มากเลยนะ cute นะคะ beautiful โอ้คุณสวยนะคะ คุณสวยโอ้ปาเลขาว่าโอ้ใช่เลย I'm beautiful ปาเลขายิ้มเลย I'm beautiful นะคะ ต่อไป brave brave กล้าหาญโอ้เราเป็นคนกล้าหาญและไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย Don't fear everything ไม่กลัวทุกสิ่งทุกอย่างเลย brave หมายถึงคนกล้าหาญ เอ๊ะ นักเรียนตรงอันนี้หรือเปล่า หรือบางคน shy อะไรลูก ขี้อาย ขี้อายหมดครูทำอะไรก็ไม่กล้ายืนจับนิ้วอยู่นั่นแหละ คือ you are shy เป็นคนขี้อายนั่นเองนะคะ อ่า shy เป็นคนขี้อาย หรือความหมายเหมือนกันลูก ความหมายเหมือนกับ shy เหมือนกันคือ blushful คือขี้อายเหมือนกัน blushful ขี้อาย ขวนอาย นั่นเองนะความหมายคำเหล่านี้ตรงกันนักเรียนเขาเอาไหนสามคำยังมีอีกลูก เด็กผู้ชายอาจจะมีอีก เด็กผู้ชายอาจจะซุกซนใช่ไหมลูกหงุดหงิด โมโหง่ายนะต่างๆนะคะอ่ะมาดูอีกตรงในสามคำนี้พอตรงมาไหมคะอ่ะมาดูอีกนะคะclever เป็นคนฉลาดเฮ้ยเรานี่เป็นคนฉลาดเราคิดว่าเรานี่เป็นคนฉลาด clever เป็นคนฉลาดเลยนะcrazy โอ้เป็นคน crazy crazy นี่อะไรลูก พิลึก เป็นคนพิลึก crazy อะไรก็ไม่รู้พิลึกเหลือเกินทำอะไรแปลกกว่าเพื่อนคนอื่นนะไม่เหมือนคนอื่นเลยคนพิลึกกึกกือนั่นแหละ คน crazy นั่นเองก็เปรียบเทียบคน crazy Exciting exciting เป็นคนที่ตื่นเต้นตลอดเวลาจะทำอะไรก็ตื่นเต้นอู้ตื่นหมดจะไปไหนก็ตื่นขี้ตื่นอะขี้ตื่นเต้นนะ exciting เป็นคนขี้ตื่นเต้นต่อไป excellent โอ้เป็นคนยอดเยี่ยมเลย excellent นี่มากกว่า good good นี่แปลว่าดี excellent นี่ยอดเยี่ยม ดีมากเลย very very good excellent ยอดเยี่ยมเลยนะคะต่อไป exuberant exuberant หมายถึงคนร่าเริง เห็นไหมคำว่าร่าเริงนี่ความหมายเยอะแยะเลยมาร่าเริงนะร่าเริง exuberant ใช้ตัวนี้ก็ได้ หรือคำที่เราเจอบ่อยๆ joyful สุขสนานร่าเริง ใช้คำนี้ก็ได้ joyful สนุกสนานร่าเริง เอ๊ะสามคำนี้ตรงกันละมั้งยังเอ่ยนะ บางคนบอกก็ยังเลยยังไม่เจอเลย หรืออาจจะเจอตรงนี้ industrious คนขยันขันแข็ง โอ้เป็นเด็กที่ขยัน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน ช่วยคุณครู คุณครูสั่งการบ้านรีบทำเลย เรา am industrious ฉันเป็นคนขยันนะฉันเป็นคนขยัน หรือบางคนแปลว่าขยันลูก ขยันขันแข็ง บางคนบอก innocent เป็นคนซื่อ innocent แหมเธอได้ทำ innocent ไร้เดียงสาเหลือเกิน เป็นคนซื่อนั่นเอง เป็นคนซื่อ คนอะไรคะพูดเพราะเพื่อนบอกอะไรก็เชื่อง่าย เขาเรียกคน innocent นั่นเองคนซื่อ Kindly เป็นคนมีความเมตตากรุณา รักสัตว์ เป็นคน kindly เป็นคนรักสัตว์ เห็นเพื่อนก็สงสาร เห็นใครก็สงสารไปหมดนะคะ kindly แล้วก็ lovely น่ารัก น่ารักอ่ะ lovely เป็นคนน่ารัก เห็นไหมความหมายคำจะใกล้ๆเคียงกัน เป็นคนน่ารัก lovely เอ๊ตรงกับตัวนักเรียนมั้งยังลูก พอกับตรงมั้งยัง ยังมีอีกคุณครูมีมากมายเลย แต่วันนี้เอามาไม่มาก จริงๆแล้วมีมาก อุปนิสัยใจคอของนักเรียนแต่ละคน อ่ะ ต่อไป Mellow mellow เป็นคนสุขุม สุขุมเยือกเย็น อย่างเช่นใครลูก เพื่อนนักเรียน สุทธิพงศ์ is mellow พี่ผมนี่เป็นคนสุขุมนะลูก ทำงานเรียบร้อยสุขุมรอบคอบทุกอย่าง เป็นคนสุขุมรอบคอบแล้วก็ mellow นะคะ modern โอ้โห คนสมัยใหม่ โอ้โห ต้องสมัยใหม่ไว้ก่อนแหละ ผมก็ทรงใหม่แต่งตัวก็แบบใหม่อะไรที่มาหลุดจากแคตตาล็อกแล้ว ต้องมีแล้วเป็นคน modern modern สมัยใหม่ ต่อไป naughty naughty เป็นคนเช่นภูตะวัน is naughty เป็นคนซุกซน เช่นเนี้ย naughty ตรงกับภูตะวันเลยอันนี้ naughty เป็นคนซุกซนนะคะ ต่อไป nervous nervous เป็นคนหงุดหงิด ขี้หงุดหงิดขี้โมโหโมโหง่าย nervous ฉันหงุดหงิดง่าย ฉันโมโหง่าย เพื่อนขัดพูดผิดหูหน่อยและชกเพื่อนแล้ว อันนี้ nervous ตรงกับเราไหมคะ ตรงกับใครเอ่ยห้องนี้ ตรงกับใคร สุทนเหรอลูก วันนี้สุทนไม่มา ตรงกับสุทนป่า nervous ป่าลูกสุทนบอกว่าไม่ใช่ครับ ต่อไป Nice เป็นเด็กดี เด็กน่ารักเด็กดี nice คำว่า nice ก็ได้ เด็กดี เด็กน่ารัก หรืออะไรลูก neat เรียบร้อย เป็นคนเรียบร้อยโอ้ยเรียบร้อยมากเลยนะคะสิทธิพงศ์ก็ is neat สิทธิพงศ์ก็เป็นคนเรียบร้อยนะคะ เป็นคนเรียบร้อย เช่นเดียวกับคำนี้ polite สุภาพเรียบร้อย นักเรียนใช้คำไหนก็ได้ เป็นคนสุภาพพูดจาก็เพราะทำงานก็เรียบร้อยเลยอยู่ในนี้หมดเลยนะ สุภาพเรียบร้อย ต่อไปบางคนนี่ไม่พูดเลย quiet คนเงียบ ถามอะไรก็ไม่พูด เงียบไม่อยากยุ่งกับใครเลย quiet ใครลูก กองทัพ สุทธิพงศ์อ้าวสุทธิพงศ์อีกแล้วสุทธิพงศ์น่ารักหมดเลยนะคะเงียบ หรือคนนี้โรแมนติกชอบอะไรลูกเพ้อฝัน อะไรคะโรแมนติกเห็นอะไรก็กลายเป็นเรื่องโรแมนติกเพ้อฝันไปหมดเลย ดูหนังก็เคลิ้มไปด้วย ใช่ไหมเช่นปาเลขานั่งดูหนังแล้วโหยโรแมนติกนะคะ นั่นเอง หรือเป็นคน sweet เป็นคนหวาน หวานนี่หมายถึงว่าไม่ใช่น้ำตาลขึ้นนะลูก หวานนี่คืออะไรลูกความหมายหวาน อ่อนหวานนั่นเอง เป็นคนอ่อนหวานอ่ะตรงกับนักเรียนอย่างลูก ตรงไหม ตรงแล้วนะอ่ะตรงแล้วอ่ะเขียนเลย อย่างเช่นแซนดี้นี่เป็นคนอย่างไรอ่ะครูยกตัวอย่างแซนดี้คำหน้าที่นักเรียนเขียน F จะต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ก่อนลูก F Ferry เป็นมิตร แล้วก็ comma แล้วก็ funny and enjoyable อ่ะ จัดหน้ากระดาษของนักเรียนนะคะ อ่ะ เสร็จอย่างลูกสองบรรทัด เสร็จยังคะ เสร็จแล้ว จัดหน้ากระดาษกึ่งกลางหรือเปล่า กึ่งกลางหน้ากระดาษไหมคะ คะ three adjectives ตามคำสั่งเลยนะคะ three adjectives กี่คำลูกสามคำ คำที่หนึ่งเขียน ต่อไปก็เข้ามา แล้วก็สุดท้ายต้องใช้คำว่า and ตรงกับตัวนักเรียนมากที่สุด 3 คำ แล้วก็จัดให้กึ่งกลางแบบที่คุณครูทำนะ จัดกึ่งกลางนะคะ example ยกตัวอย่าง อ่ะ ได้กี่บรรทัดแล้วคะ the first บรรทัดที่หนึ่ง the second บรรทัดที่สองเป็นคนอะไรลูก เช่นพระพลเป็นคนอะไรลูก หนูเป็นคนอะไรบ้าง Funny แล้วก็อะไรคะ Enjoyable and amusing นะคะ โอ้ ได้ ต่อไปภาคภูมิเป็นคนอย่างไรลูกไหนบอกคุณครูสิ อะไรบ้าง ฮะ เป็นคนอย่างไร ยังไม่รู้ ยกตัวอย่างให้เรียบร้อยแล้วอ่ะเป็นคนอ่านสิลูก ฮะเป็นคนอย่างไร เขียนแล้ว ฟายดาเป็นคนอย่างไรลูก อ่ะเราบอกคุณครูสัก3คำ